โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เมิดว่าเจ้ามีไผ แกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีนำสุอย่าง ส่วนนำสุอย่างยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แพงปานน้อยตา เจ้ายังนอกใจ
สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับ พามาชมอีกสักรอบครับผมสำหรับ Power Amp 4 Channel นะฮะ ตัว Class D Switching AMD Amenda Audio นะครับผมรหัส KS 4008 นะครับผมเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับผมตัวนี้เคยลงรีวิวไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็มีพี่ๆน้าๆหลายท่านนะครับผมติชมกันเข้ามานะครับหลังจากที่ได้ทำคลิปรีวิวไปครั้งก่อนนะครับ ตัวนี้บางท่านก็ว่าพัดลมดังแรงบ้างนะครับต่างๆนานานะครับผมคลิปนี้มาทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับผม แต่ผมย้ำไว้ก่อนนะครับผมตัวนี้เป็น switching class D นะครับผมตัวนี้พัดลมเงียบพัดลมเบานะครับเดี๋ยวลองทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตัวนี้ เป็น4 Channel ขนาด 1U นะครับ AMD Amenda Audio นะครับผมมาก่อนอื่นเลยนะครับผมเรามาดูที่กำลังขับนะครับ กำลังขับของ KS 4008 ตัวนี้นะครับผม800 วัตต์นะครับ800 วัตต์คูณ 4 ที่ 8 โอห์ม 1,200 วัตต์คูณ 4 ที่ 4 โอห์มนะครับก็คือ1 Channel นะครับผมถ้าเล่น 8 โอห์มจะได้อยู่ที่ 800 วัตต์ ถ้าเล่น 4 โอห์มจะอยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับต่อ1 Channel นะPower Amp 4 Channel นะครับผม Channel ละ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 1,200 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับกำลังขับของ Power Amp นะครับน้ำหนักเบานะครับสำหรับพี่ๆนาๆท่านใดที่กำลังหา Power Amp ที่มีน้ำหนักเบา class D Switching เอาไปขับเป็นกลางแหลมนะครับ ตัวนี้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ 7 กิโลกรัมนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ 7 โลนะครับ นี่ก็คือขนาดนะครับผมนี่ขนาด ตัวนี้ก็คือน้ำหนัก สินค้าใหม่มือหนึ่งครับผมนี่ สินค้าใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ราคาอยู่ที่แท่นละ 5,900 บาทนะครับเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะ แท่นละ 5,900 บาทนะครับ ไส้ในของตัว power นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้ชมตรงนี้เลยนะครับ เนื่องจากมันมีสติกเกอร์อยู่นะครับผมเครื่องไม่สามารถแกะได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัวรูปด้านในของตัว power ให้ดูนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ ตัวไส้ในของตัว power amp นะครับเป็น power amp ประกอบ switching class D น้ำหนักเบานะครับสำหรับท่านที่กำลังหาใช้งานนะครับ Amanda นะครับผม Amanda Audio AMD นะครับผมก็ เจ้าเดียวกับ ผู้ผลิตตัว AMD ของ Martin นะครับผม Martin MX 20,000นะครับ มาจากที่เดียวกันนะครับผม Amanda Audio KS 4008 เป็น Switching Class D นะครับ เดี๋ยวลอง on เครื่องให้ดูครับผมมีพี่ๆนาหลายท่านว่าพัดลมดังแรงนะฮะลองฟังดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผม พี่ๆนาว่าดังแรงไหมฮะ มีหลายท่านเลยว่าพัดลมดังแรงนะครับเดี๋ยวไปฟังด้านหลังนะครับผม นี่นะ on เครื่องแล้วนะครับผม on เครื่องแล้วนะครับ ให้ฟังด้านหลัง ด้านหลังครับผม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาลองฟังดูน้ำเสียงนะครับผม ทดสอบการใช้งานนะครับดูกันที่ Channel A Channel ที่1นะครับ
โอ้ สวรรค์ทีมงานเจ้าภาพมีแต่ผู้มักมวน ผู้ไรสายเงาจังมาพอกันครับ ป้อนน้ำกันเด้อพี่น้องบ้านเสือเถาเด้อ เฮ้เฮ้เฮ้ แอกระทินน้ำกันในช่วงนี้ครับ ก่อนสักก่อนนะ
ดูที่ Channel 2ครับ Channel ที่3ครับผม Channel ที่4ครับผม Channel ที่4
อ๋อ ก็เป็นตะเทิงในอาจารย์มือคีย์บอร์ด <laughs> เอาเราบ้า <laughs>
โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับนำมารีวิวอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับ Power Amp ตัว Switching Class D นะครับตัวใหม่ AMD นะครับผม Amanda Audio Class D Switching น้ำหนักเบาขนาด 1U นะครับผมตัวนี้น้ำหนัก 7 กิโลนะครับผมกำลังขับก็ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 1,200 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับขับกลางแหลมได้นะครับผม 12 นิ้ว channel ละ 2 ใบนะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้ว channel ละ 2 ใบได้นะครับตัวนี้ก็4 channel ก็ 8 ใบนะครับผมขับมอนิเตอร์ก็เสียงดีนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับเปิดราคาไว้ที่ 5,900 บาทนะครับผมตัวนี้สินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรวมส่งนะครับผม 5,900 รวมส่งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมรีบสั่งซื้อกันเข้ามานะครับสำหรับท่านใดที่กำลังหาใช้งาน 5,900 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับผมอ่ะ เอ็น STudio N Sound ครับผมระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ